สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ FC วันนี้เราจะเดินตลาดกันนะจ๊ะ ไป นี่นะคะจะเดินในซอยเป็นซอย ชุดนักบิน อันนี้สวยๆ โอ้โห ของขายเยอะแยะเลย ปลา นู่น อยู่ผักบุ้งอีกอ่ะ จ้าว้ายเห็ด เห็ด 120นี่นะคะตีโอ้โหตลาดของขายเยอะเลยนะคะ ปลาทู ปลาทูเข่งละ40เห็ด เอานะคะตี โอ้โลละ70ย่าไปไหนเนาะคนทำปลา ปลาบูทอง
ครับผม วันนี้ผมมาขึ้นปลารุ่นนี้ครับ
นี่ไปสิ มาเดินตลาดมีปลาขายย่าซื้ออะไร
แกถามหาปลาทู
อ๋อ
คือปลาทูมาฟ้อนเหรอ
อืม
มาสลี
แกมม่วงนะบอลลูน
เอาอันนี้
อ๋อเขาเรียกไข่ปู
อันนี้มันยังไม่ได้เป็นมันอ่อน
อืม เนาะ
โอ้
ปลาบูทอง ปลาบู
ไข่นกกระทา
ไปทำอะไรทำกับเพาะปลาเหรอ มักซาลีพี่ลูกกี้ซื้ออะไรไป มาซื้ออะไรกันดี ผักเราหมดยังที่ผักกันยัง
ค่ะ
ผัดหมดหรือยังผักยัง
ผักเหลือแต่บรอกโคลีเหลือทุกอย่างเลยแครอทก็เหลือหอมใหญ่ก็เหลือ เห็ดก็เหลืออีกถุงนึงยังไม่ได้แกะ
เห็ดก็เหลือเหรอ
เห็ดก็เหลือบรอกโคลีก็เหลือ
แกงเห็ดบรอกโคลีก็เหลือ
ป่าพวงบัดนี้คันบ่ได้นอนอีกมื้อแลง
ห้าคนบ่รับมือเลี้ยงคือ
พากันพวงเด้อที่น้ำหาบ่เห็นทั้งป้าทั้งกันน้องไผ่เด้ คันพวงเหรอพอแห้ง ไปไป มันบ่หลับดอกมันบ่เคยบ่หลับหันมันสิเป็นอยู่ดีจ้ายาพุ่นล่ะ
พอ
คันบ่หลับก็ไปหายาเด้อ
ป้าที่บ้านเจ้าเคยกินไหมหมากอันนี้
คะ
เขาเรียกว่าหมากอะไร
หนู น้ำเต้า
โอ้น้ำเต้าเล็กบอก
น้ำเต้าเป็นเถา
โอ้ เหรอ
หนูไม่เคยกินนะ
หืม
คนมีของเขาไม่ให้กินหนูมีของ <laughs>
<laughs>
หนูมีของ เนี่ยอยากกินปลานี่
ตลาด
เนี่ยปลาเนื้ออ่อนเนี่ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละที่เราไป อันนั้นน่ะไปมุกดาหารน่ะ
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนแล้วเขาบอกว่าปลาอะไรนะ
อร่อย
ปลาอะไรนะ
ปลาเนื้ออ่อน
เขาเรียกว่าปลาเขาเรียกว่าอันนี้นะ
ปลา
ปลาเนื้ออ่อน
อ้ายบ่ใส่ก็ได้เอาแต่เงินนี่คนมีอยู่คนมีแนวใส่อยู่
เนื้ออ่อน
เอาเหรอ แม่นนี่เด้ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าย
เห็นที่มีพริกหรือย่า
พริกไม่มีบอก
ไปดูร้านโน้นป่ะร้านโน้น
ไปดูร้านนู้นนะร้านนางงาม พริกโลเท่าเลยจ้า พริกแดง
พริกแดงขายไง
แดงโลละ100ค่ะ
ละร้อยละร้อยอันนี้ขายยังไงตะกร้าเนี่ย
ตะกร้าละ20 บาทจ้า
ตะกร้าละ20 บาท
เอาอย่างบ่ค่ะ เอาแบบไหน
เอาเนื้อไหนเนาะครึ่งโล ครึ่งโลครึ่งโลค่ะ พริก
ตะกร้าละ20จ้า
แล้วอย่างงี้ขายไง
อันไหนคะอันนี้ก็โลละ100จ้ะ ขีดละ10 บาท พริกเอาครึ่งโลบอกคะ
จ้าพริกครึ่งโล อ่ะพริกนี่อันนึง พริกเกลือ
เนาะมาตลาด จ้า ต้นหอมกันละ10 บาท
อืม
มาย่างย่างไม่รู้จ้าย่างลอตเตอรี่ อันนี้30 บาทจ้า
รวมพริกด้วยกี่บาท
เป็น80 บาทจ้า
อืม จ้าเดินที่นี่ เดินออกมา ไปซื้อเสื้อผ้า <laughs> มาตลาดนะจะซื้อเสื้อผ้าไอ้พวก
ไหน
นู่นไงสองเขานั่นแหละ
ได้ถึงไหม
ไหนอะ เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนมชั้นหรือเปล่า นมแดง โอ้
อ๋อพี่ตุ๊กกี้เหรอ
พี่ตุกกี้เขาอยู่เขาจะทำ
ซื้อดีกว่า
เอาไหมย่า
ทรงเครื่องจ้า
อืม
หอมขิงด้วยอันไหนอันนี้ขิง
เนี่ย หอมใช่ไหม
เอออ่ะ
กินไหมพี่ตุ๊กกี้
ค่ะ พี่โกชอบกิน
เอาปลาเตอร์โกะไอเนี้ยถุงนึงเอาอันนี้
อ๋อ
มีมาตัวหนึ่ง
อันนี้ค่ะนม
เนี่ย ย่าเอานี่ย่าอะไรอีก
ค่อยเอาอันนี้
ไหน
ค่อยเอาทรงเครื่อง
ค่อยเอาไหน ของเครื่องเอาไหน
อันนี้มันคือ
เป็นน้ำลำไย
น้ำลำไยอันนี้
น้ำลำไย
เป็นเต้าหวยนมสดชาเขียว
เออเอาไปฝากลุงเลยไหม
อันนี้
อันนี้ค่ะ
ลุงจะกินไหม
เอาแบบไหนเนาะ
อันนี้หนูเอาน้ำลำไยถุงหนึ่ง
อืม
เดี๋ยว
แล้วก็เอา
แต่ลำไยก็สั่งกัน
น้ำเต้าหู้
เอาเครื่องเหรอธรรมดา
ใหม่ให้เขาตักก็ได้
เอาธรรมดาค่ะ
เอาอันนี้ทรงเครื่อง
อ๋อน้ำ
เพราะว่าป้าวันนั้นป้าซื้อแบบนี้ให้
เออ
เอาไปกินกัน
ไปกินแบบนั้นแหละ
เออใช่เอาแบบนี้
นั่นแหละฝากป้าแบบนั้นแหละไปหลายๆถุงหน่อย
อ๋อ
สี่ห้า
แล้วอันนี้มันใส่เครื่องแล้วบ่
ไม่เอามันหวานเกินไป
เป็นนมสดนมฟาง
น้ำสุกอ่ะเอานี่ห้าอย่างเนี่ย
ห้าอย่างจ้ะ
เอาน้ำอ่ะฝากเสือเจ้าถุง
วันนั้นไปที่ตลาด
เดี๋ยวไป
ก็เลยว่าให้ไปตลาด ไปกับป้านะ
เดี๋ยว
ป้าซื้อแล้วลืมเขาลืมแถมหลอด
เท่าไหร่ลูก
อืม
80 บาท
มะเขือเทศเรามีหรอบ่
ดิ ฮะ
มะเขือเทศ
มีแล้ว
มีเครือเทศเยอะแยะ ปูปูปู
โอ้ หิวหอมข้าวจีมาแต่ไกลเลย
เดี๋ยวหอมก็ดี หอมก็กิน ลูกกี้ นี่เป็นฟักทองอะไรนะมันดีเนาะ
ฟักทองฟักทองน้อย
อืม อืม
ของคนนี้อยู่แล้ว
อื
แกงถุงนะจ้า
ม
ข้าวน่ากินมาก
ค่ะ
แกงเขียวหวาน
ค่ะเขียวหวานพะแนงหมูจ้า
เนาะ
แกงใต้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC เสียงดนตรีมาแล้วนะคะมาดับ สวัสดีค่ะ